สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิจิตราประสงค์จากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์บุคคลจำนวน 4 ท่านนะคะ ไปเริ่มที่คนแรกกันเลย
ปกติกินข้าวที่ไหนคะ
ตลาดน้อยค่ะ
ไปบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ เป็นคนซื้อ
ทำไมถึงเลือกซื้อที่นี่คะ
เพราะว่าอร่อยแล้วก็ถูก
ข้าวเหนียวที่นี่ก็ราคามันก็ถูก แล้วก็อร่อย
แล้วข้อเสียของที่นี่ล่ะคะ
บางร้านยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ค่ะ
สิ่งที่อยากให้ปรับปรุงล่ะคะ
อยากให้ปรับรสชาติให้มันแบบว่า ให้มันจืดลงบางร้านเพราะบางร้านก็เค็มเกินไป
อืม